ทำไมคนโสดมักจะรู้สึกเหงา นี่คือ 5 จิตวิทยาที่จะบ่งบอกว่าทำไมคนที่โสดถึงมักจะเหงา แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ลองมาฟังกัน ข้อที่ 1 ครับ คือ need to belong theory ครับ หรือว่าสัญชาตญาณการอยู่รอดของมนุษย์ มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมโดยธรรมชาติครับ การเชื่อมโยงกับผู้อื่นเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานการอยู่รอดของมนุษย์มาตั้งแต่อดีต แต่ว่าต้องบอกว่าสมองของเราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กันเป็นกลุ่ม แต่พอเราขาดการเชื่อมโยง โดยเฉพาะความผูกพันแบบคนรักเนี่ย สมองเลยตีความว่าเป็นภัยคุกคาม แล้วก็ส่งผลออกมาในรูปแบบของความเหงานั่นเองครับ ข้อที่2ครับก็คือ social pressure หรือว่าแรงกดดันและความคาดหวังจากสังคม สังคมวัฒนธรรม สื่อต่างๆเนี่ยมักจะนำเสนอภาพของความรัก การมีชีวิตคู่ว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตทำให้คนโสดอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขาดอะไรไปหรือว่าไม่สมบูรณ์ครับคำถามจากคนรอบข้างเช่น เมื่อไหร่จะมีแฟน เมื่อไหร่จะแต่งงาน ลูกป้ามีผัวไปแล้วนะผัวลูกป้าเป็นนักเรียนจบนอกอะไรเงี้ยกูเริ่มออกนอกเรื่องเลยนี่กูเกลียดอีป้าข้างบ้านแน่เลย นั่นแหละมันเลยเป็นสิ่งที่ตอกย้ำความรู้สึกนี้นั่นเองครับ ข้อที่3ครับก็คือ social comparison หรือว่าการเปรียบเทียบทางสังคม ในยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยเราจะเห็นชีวิตด้านที่มีความสุขของคนอื่น เวลาแบบไปเที่ยวกับคู่รัก หรือว่าแบบไปอยู่กันสร้างครอบครัวมีลูก happy กินข้าวป้อนกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าแบบครอบครัวชีวิตอบอุ่นอะทำให้เกิดการเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัวแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชีวิตมันช่างว่างเปล่าทำไมเราไม่มีอะไรอย่างนั้นเหมือนคนอื่นบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยแบบเกิดความอิจฉาแล้วเราก็อยากจะมีบ้างก็เลยรู้สึกเหงาครับ ข้อที่4ครับ lack of emotional intimacy หรือว่าการขาดความใกล้ชิดทางอารมณ์ครับความเหงาของคนโสดเนี่ยมักจะเป็นความเหงาทางอารมณ์ครับหรือว่า emotional loneliness คือการขาดบุคคลที่สามารถแบ่งปันความสุขที่ลึกซึ้งความเปราะบางหรือความไว้วางใจดังเต็มที่แม้ว่าจะมีเพื่อนมากมายแต่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทดแทนความผูกพันระดับคนรักได้ทั้งหมดครับแล้วก็ข้อที่5ครับข้อสุดท้ายก็คือ life transition หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของช่วงชีวิตครับเมื่อเพื่อนสนิทในกลุ่มเนี่ยเริ่มที่จะทยอยแต่งงานมีลูกใช้ชีวิตกันแล้วเนี่ยหรือว่าพวกเขาเนี่ยจะมีเวลาและภาระหน้าที่ที่เปลี่ยนไปทำให้วงในสังคมของเราเนี่ยเริ่มเล็กลงโดยอัตโนมัติการเปลี่ยนแปลงนี้สามารถกระตุ้นความรู้สึกเหงาที่รุนแรงให้เกิดขึ้นได้กับตัวเราครับเพราะฉะนั้นใน5ข้อนี้เรารู้สึกข้อไหนบ้างลองไป checklist ดูแล้วถ้าคอนเทนต์นี้ถูกใจคุณแล้วก็ save ไว้ให้เพื่อนดูด้วยนะ